อะไรเงี้ย แก้มใสไปไหนคะ หนูมาเที่ยวงานวันเด็กเหรอ
เอ๊ะแต่จะอุ
พี่ไอซ์ไปเที่ยวไหนอ่ะ
นี่ เที่ยวงานวันเด็กนะ
ไปเที่ยว
นะ
ไหน
นะ
น้ำ อืม
อาจจะได้มีจุดที่ให้อาหารปลากับอาเลยค่ะ มีไฟฉาย
ไหน มีเด็กๆเยอะไหม โอ้มีเด็กๆเยอะเลย เขาเล่นอะไรกัน
ห้าครับมาครับ นะครับหนึ่ง
เขาเล่นอะไรกันลูก
สอง
<laughs> เขาเล่นอะไรกัน
สามสี่ห้านะครับอ้าวโชคดีนะครับจับรางวัลหนึ่งชิ้นครับ อ่า
ไหน มีซุ้มอะไรมั่ง
เร็วๆตาออกครับ
มีซุ้มอะไรมั่งคะฮะ
เลขนะฮะเลขสามครับผมเลขสามนะครับอ้าวรอแป๊บนึงนะครับรอนะค้รับ
มีซุ้มอะไรมั่งลูก โอ คนเยอะไหมคนเยอะไหม โอ้
เลขสามครับเลขสามครับ
ไปเข้าไปข้างใน ไปข้างใน
คือครับคือ คือ
นั่นเขาก็เล่นเกมไง
ครับคือคือ
เขาไปเที่ยวงานวันเด็กกันเลยค่ะ เขาไปไหนกันล่ะลูกฮะเขาไปเที่ยวงานวันเด็กกันเหรอคะ โอ้ เต็มเลย เต็มเลยเต็มเลย บะ บะอี